รีวิวร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีกินได้ไม่จำกัดเวลา ร้านนี้มีคนย่างให้กินด้วยค่ะ ไม่ต้องมานั่งย่างเอง ร้านตั้งอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษก22 ชื่อว่า Sam Gyup Sal อันนี้เป็นสาขาห้วยขวางนะคะ ซึ่งบุฟเฟ่ต์ร้านนี้นะคะ จะตกอยู่ที่คนละ 383 บาทเน็ตรวมน้ำ refill ซึ่งในร้านนะคะจะมีบาร์อาหารให้ตักเองค่ะ และบางเมนูเช่นหมูและอาหารเกาหลีนะคะ สามารถติ๊กใบสั่งได้เลย โดยที่ร้านจะใช้เป็นหมูไดเอทบ่มแบบนุ่มๆ ส่วนนี้นะคะเป็นเมนูพันสามชั้นค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างสามารถคีบตักเองได้เลยนะคะ ถัดมาเป็นโซนน้ำจิ้ม จะมีทั้งน้ำจิ้มซีอิ๊วเกาหลีนะคะ แล้วก็มีพวกซัมจัง และที่ร้านนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ทานด้วยค่ะ ส่วนพวกน้ำมันงาเกลือพริกไทยนะคะ จะเป็นขวดวางอยู่ข้างๆ ถัดมานะคะ เป็นบาร์ของทานเล่นกับเครื่องเคียง ซึ่งของทานเล่นและก็เครื่องเคียงของร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นผัดจับแช คิมารี ใบงาทอดนะคะ แล้วก็พวกเมนูของทอดต่างๆ อย่างพวกไก่ทอดเกาหลีนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ซอสเลยค่ะ และถัดมานะคะ เป็นตีนไก่ผัดซอส หมูผัดซอสเกาหลี แล้วก็โอเด้ง สามารถคีบตักทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นต็อกบกกีค่ะ ที่ร้านจะมีทั้งแบบเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวเลยนะคะ ส่วนโอเด้งก็คือไม้ใหญ่ดีนะคะ แล้ววันนี้แพรจัดข้าวโพดชีสมาด้วยค่ะ ส่วนพวกซุปเขาจะมี 2 ตัว ตัวแรกจะเป็นซุปกิมจิ ส่วนนี้นะคะ เป็นซุปเต้าเจี้ยวสาหร่ายค่ะ ใส่สาหร่ายมาแบบจุกๆ และถัดมานะคะ เป็นโซนจูมบับกับพวกคิมบับค่ะ ที่ร้านเขาจะปั้นแล้วก็หั่นไว้ให้พร้อมทานแบบนี้เลยนะคะ และพอตักทุกอย่างเสร็จนะคะ เราก็มาตักเครื่องเคียงกันต่อค่ะ เครื่องเคียงมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ส่วนนี้เป็นบาร์ผักสด ก็จะมีทั้งผักกาดแล้วก็พวกใบงาสดค่ะ และถ้าใครกินแล้วกลัวเลยนะคะ สามารถหยิบผ้ากันเปื้อนไปใช้ได้เลยค่ะ และพอกลับมาที่โต๊ะนะคะ เขาจะมีจานเปิดให้1ที่ด้วยค่ะ ได้1ที่ต่อ1โต๊ะ นี่ก็ส่งให้พนักงานย่างเลย ซึ่งจุดของย่างนะคะ เขาจะมีหลายจุดในร้านมากค่ะ เวลาสั่งเราก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ส่งให้พนักงาน เสร็จแล้วเขาก็จะไปย่างให้ ซึ่งพนักงานนะคะ ดูย่างกันแบบชำนาญสุดๆ ซึ่งถ้าใครเป็นคนชอบทานปิ้งย่างแต่ไม่ชอบย่างเองนะคะ มาร้านนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะ อันนี้ก็คือหมูย่างที่เราได้มานะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวโพดอบชีส ตอนตักขึ้นมานะคะ ก็จะเจอชีสเยิ้มๆ รสชาติหวานมันข้าวโพดกรุบๆ ส่วนหมูย่างนะคะ แพรจะเอามากินคู่กับซอสซัมจังแบบนี้เลยค่ะ จิ้มกับซอสนิดนึง แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ตัวหมูคือนุ่มมาก หรือจะเอามากินคู่กับข้าวผัดกิมจิ แล้วก็ราดซอสซัมจังลงไปแบบนี้ก็ได้ และในใบกระดาษติ๊กสั่งออเดอร์นะคะ เขาจะมีพิซซ่าเกาหลีด้วย เขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดแบบนี้เลยค่ะ แนะนำให้ทานตอนร้อนๆชีสจะได้ยืดๆนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นมาม่าเกาหลีค่ะ เขาเสิร์ฟมาใส่หม้อแบบนี้เลยนะคะ สามารถติ๊กสั่งในกระดาษออเดอร์ได้เลยค่ะ และนอกจากไก่ทอดเกาหลีในบาร์ตักนะคะ เขาจะมีไก่ทอดซอสหัวหอมด้วย อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แนะนำว่ามาเราต้องสั่ง พอลองชิมไปบางอย่างแล้วนะคะ เราก็มาจัดหมูย่างกันต่อ ซึ่งหมูย่างย่างมาได้สุกกำลังดีเลยค่ะ นี่ก็เอามากินคู่กับใบงาใส่กิมจินิดนึง หรือจะเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มเกาหลีก็ได้ เอ๊ะจะบอกว่าหมูสามชั้นพันพริกย่างอร่อยมาก ส่วนใบงาทอดกรอบนะคะ แพรแนะนำให้เอามากินคู่กับกิมจิ ซึ่งใบงาเขานะคะ ทอดมาได้กรอบดีเลยค่ะ ไม่มีส่วนไหนเหนียว แล้วจากนั้นนะคะเราก็มาลองชิมต๊อกบกกีกันบ้างค่ะ โดยแพรจะเอาปูอัดทอดจุ่มลงไปในซอสต๊อกนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ และอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าตัวต๊อกเขามี 2 เส้นแบบเส้นยาวอร่อยมาก หรือจะเอาออมุกนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้แพรใช้ของโอเด้งมาทำนะคะ ส่วนหมู 3 ชั้นพันเห็ดย่างแพรจะเอาไปจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแพรว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นไส้กรอกพันหมู 3 ชั้นย่าง ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำเลย ปูอัดพันหมู 3 ชั้นย่างก็อร่อยนะคะ ซึ่งเขาพันมาแบบไม่หนามากจนเกินไปค่ะ ส่วนข้าวโพดชีสนะคะ ก็คือรสชาติแบบมันๆข้าวโพดกรุบๆส่วนจูมอกบับนะคะ ปั้นมาลูกพอดีคำค่ะข้าวไม่แน่นจนเกินไป ส่วนคิมบับนะคะไส้ก็แน่นกำลังดีข้าวก็พอดีพอดีกันค่ะ และอีกอย่างที่ชอบนะคะ ก็คือสลัดผลไม้ยิ่งกัดไปเจอคำที่เป็นแอปเปิลนะบอกเลยว่าหวานฉ่ำส่วนสลัดมันฝรั่งนะคะแนะนำให้ลองกินคู่กับหมูสามชั้นย่างดูค่ะ เข้ากันดีนะคะ และอีกอย่างที่ชอบก็คือซุปกิมจิเคี่ยวมาแบบเปื่อยมากกัดเข้าไปคือผักแทบจะละลายเลยค่ะ และหลังจากที่กินไปพอประมาณนะคะ เรามาดูส่วนของน้ำ refill กันบ้าง ซึ่งตู้กดน้ำ refill นะคะ จะมีทั้งน้ำเปล่า น้ำอัดลม ชา แล้วก็น้ำผลไม้ สามารถหยิบแก้วมาตักเองได้เลยค่ะ ส่วนน้ำอัดลมเขาจะมีแบบขวดให้เปิดเทเองนะคะ น้ำอัดลมมาแบบซ่าๆเลยและถ้ามากันหลาย ๆ คนนะคะ สามารถขึ้นไปจองห้องที่ชั้น 2 ได้นะคะ เขาจะมีห้องส่วนตัวให้ และหลังจากที่กินเสร็จนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปโพสอาหารแล้วก็เช็คอินด้วย เขาจะมีไอติมให้ฟรี1แท่งค่ะ